สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2566 กศน.อำเภอเต่างอย จัดการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา วันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ตัวแทนนักศึกษากศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในรูปแบบออนไลน์ ณ กศน.อำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ในวันที่ 21 มีนาคม นางสาวจันจิราสุวรรณการีกุล บรรณารักษ์ปฏิบัติหน้าที่ ลงพื้นที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน พร้อมทั้งจัดบริการมุมหนังสือห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ณ ตลาดประชารัฐ ตลาดต้องชมพญาเต่างอย ในวันที่ 22 มีนาคม นางสาวสุดารัตน์ อินทิราช พร้อมทั้งนางสาวปทุมพร วิดิสา และนางสาวจันจิราสุวรรณกาลีกุล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน บริเวณตลาดนัดวันพุธ โดยนำหนังสือ แผ่นพับ สิ่งพิมพ์ออกให้บริการณตลาดนัดพญาเต่างอย วันที่ 22 มีนาคม กศน.ตำบลนาตาล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ณ บ้านหนังสือชุมชนตำบลนาตาล วันที่ 24 มีนาคม นางสาวจันจิราสุวรรณการีกุล ได้ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่ม 42 ด้วยเกมคาฮูทและ DIY การทำพวงกุญแจนกฮูก ณ กศน.ตำบลนาตาล วันที่ 28 มีนาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย มอบหมายให้คณะครูกศน.ตำบลบึงทวาย พร้อมบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเต่างอย ลงพื้นที่จัดมุมหนังสือส่งเสริมการอ่าน ที่ศาลาบ้านบึงทวายหมู่ 1 ตำบลบึงทวาย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ 15 มีนาคม กศน.อำเภอเต่างอย จัดโครงการส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนากายจิตและสมองของผู้สูงอายุ มิติสุขภาพ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ บ้านบึงสา ตำบลจันเพ็ญ รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมอื่น ๆ ที่เข้าร่วมกับภาคีเครือข่าย วันที่ 2 มีนาคม นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ครั้งที่ 2 โดยมีนายกฤษสมปทุม นายอำเภอเต่างอยเป็นประธานในการประชุม และได้นำนักศึกษากศน.อำเภอเต่างอยจำนวน 2 คน คือ นายเสกสิทธิ์พรหมงอย และนางสาวดวงกมลหงจำนง เข้ารับทุนการศึกษา ในโครงการมอบทุนการศึกษาเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 71 พรรษา วันที่ 9 มีนาคม บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตร เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา ให้พระองค์ทรงหายจากอาการพระประชวร ณ วัดบ้านบึงสา ตำบลจันเพ็ญ วันที่ 9 มีนาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย มอบหมายให้บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมจัดบูธนิทรรศการ แสดงผลงานสินค้าในวันคณะกรรมการหมู่บ้าน ณ หอประชุมพญาเต่างอยที่ว่าการอำเภอเต่างอย วันที่ 13 มีนาคม นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยนายณฤพลศรีปากดี ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมเป็นเกียรติ พิธีมอบสิ่งของพระราชทาน หมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเต่างอย วันที่ 14 มีนาคม นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย มอบหมายให้นางสาวเฉลิมขวัญเนื่องภักดี เข้ารับเกียรติบัตรในวันสตรีสากลอำเภอเต่างอย ปีพุทธศักราช 2566 ภายใต้ชื่อ พลังสตรีและเด็กหญิง ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยี สู่ความเสมอภาคระหว่างเพศอย่างยั่งยืน ณ หอประชุมพญาเต่างอย ที่ว่าการอำเภอเต่างอย วันที่ 17 มีนาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย มอบหมายให้ นางสาวพจนาเหล่าหาโคตร และนางสาวจันจิราสุวรรณกาลีกุล ร่วมงานภาคีเครือข่าย สนับสนุนโครงการกีฬาต้านยาเสพติด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลนาตาล วันที่ 20 มีนาคม นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยนางพจนาเหล่าหาโคตร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์การอำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน ณ ห้องประชุมพระธาตุเต่างอย ที่ว่าการอำเภอเต่างอย วันที่ 27 มีนาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย มอบหมายให้นางสาวเฉลิมขวัญเนื่องภักดี เข้าร่วมประชุมชี้แจงการขับเคลื่อน ส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษากศน.ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 29 มีนาคม นางสุภาวดี ยายวังนาค เข้าร่วมประชุมวัฒนธรรมตำบลนาตาล เพื่อปรึกษาหารือการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณี แห่ไม้เท้าและแห่พระ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ในห้วงเดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาล วันที่ 30 มีนาคม นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา ณ วัดม่วงสูงวิทยาลัย หมู่ 2 ตำบลนาตาล วันที่ 30 มีนาคม นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย มอบหมายให้นางสาวสุดารัตน์ อินทิราช ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมสภาวัฒนธรรมอำเภอเต่างอย ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานด้านบุคลากร ในทุกเช้าวันจันทร์ บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าแถวเคารพธงชาติบริเวณหน้าเสาธงอาคารกศน.อำเภอเต่างอย ทุกเช้าวันพุธ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย จัดกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาทำความสะอาด อาคารสถานที่ ณ กศน.อำเภอเต่างอย วันที่ 1 มีนาคม นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย มอบหมายให้นางสาวสุดารัตน์ อินทิราช ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมทำบุญตักบาตรครบรอบ 7 ปี เนื่องในวันเปิดห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองสกลนคร ณ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ในวันที่ 7 มีนาคม นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมดำเนินการประชุมคณะกรรมการ พิจารณากลั่นกรองผลการประเมินการปฏิบัติงาน เพื่อเลื่อนเงินเดือนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา และเลื่อนค่าจ้างลูกจ้างประจำครั้งที่ 1 เพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และแนวทางตามที่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการกำหนด ด้วยความยุติธรรมและโปร่งใส ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ในวันที่ 8 มีนาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 2 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ทั้งนี้ได้รับมอบเกียรติบัตรการคัดเลือกการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 ระดับสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มสนม วันที่ 8 มีนาคม บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณาสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 10 มีนาคม กศน.อำเภอเต่างอย จัดการประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ครั้งที่ 2 เพื่อสรุปผลการปฏิบัติงานในเดือนที่ผ่านมา ณ กศน.อำเภอเต่างอย ในวันที่ 14 มีนาคม กศน.อำเภอเต่างอย ดำเนินการประเมินการเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาวสุชาดา เสาะสมบูรณ์ โดยมีนางสาวกิติยาพล สูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เป็นประธานในการประเมิน ระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 19 มีนาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย มอบหมายให้คณะครูกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากศน.เกม 2566 ระดับประเทศ ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว วันที่ 21 มีนาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย มอบหมายให้บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมบริจาคโลหิต ณ หอประชุมพญาเต่างอยที่ว่าการอำเภอเต่างอย ในวันที่ 23 มีนาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย มอบหมายให้นางสาวจันจิรา สุวรรณกาลีกุล เข้าร่วมประชุมวิชาการ TK Forum 2023 ในหัวข้อ Library Possible The Create Solution for Better Library Service ในช่องทางออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ในวันที่ 28 มีนาคม นางสาวจันจิรา สุวรรณกาลีกุล เข้าร่วมการอบรมพัฒนาทักษะผู้ปฏิบัติงานห้องสมุด เรื่องลิขสิทธิ์งานห้องสมุด โดยสถาบันกศน.ภาคตะวันออก ในรูปแบบ Facebook Live ในระหว่างวันที่ 29 ถึงวันที่ 31 มีนาคม นางสาวสุชาดา เสาะสมบูรณ์ ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอเต่างอย เข้ารับการฝึกอบรม การฝึกอบรมหลักสูตร การใช้กลุ่ม Facebook ในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง กลุ่มการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ณ สถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 29 มีนาคม นางสาวสุดารัตน์ อินทิราช และนางสาวปทุมพร วิดิสา ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมทำบุญผ้าป่าเพื่อการศึกษา ณ กศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ วันที่ 30 มีนาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย มอบหมายให้บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมงานอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ อำเภอเต่างอย ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านดงหลวง ตำบลบึงทวาย ในระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 31 มีนาคม กศน.อำเภอเต่างอย จัดการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ และพนักงานบริการในครั้งที่ 1 ณ กศน.อำเภอเต่างอย สามารถติดตามผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอเต่างอยได้ทาง Facebook กศน.อำเภอเต่างอย และช่องทาง YouTube พิมพ์คำว่าสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกศน.อำเภอเต่างอยได้ทุกเดือนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ